กลับมาอีกครั้งกับเบื้องหลังคลับสะพานฟาย 2 Classซิฟายในบทเรียนที่ 2 รักเลขคี่บทเรียนที่ว่าด้วยเรื่องความรักวุ่นๆแบบเราสามคนที่ได้ยินอานันท์วอวนรัตน์ยุ่นภูสนุมาแสดงนำในบทเต้นชาลีและเพชรกล้า
ต่อให้โดนหอมแก้มโดนอะไรเงี้ยก็แบบไม่ได้รู้สึกอะไรอะ
มันไม่ได้ผลหรอก
ไม่ได้รู้สึกอะไรอะ
ร้อนแรงจังนะเธอ
เขินมาก นอกจากซีนเขินๆแล้วก็ยังมีซีนแอคชั่น
แล้วเธอไม่คิดจะเข้าใจเราให้เราเข้าใจเธอบ้างก็มันจริงไหมล่ะเธอจะบอกว่าอยากให้มันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
ไข่แทบแตก
และซีน
ขอโทษแม่ น้องวายวายว้าย
ร้อนแรงจังนะเธอ
นี่แอบให้ดูกันแค่จิ้มๆของจริงจะสนุกขนาดไหนติดตามได้ในคลับสะพานฟาย 2 Classซิฟายตอนรักเลขคี่บอกเลยว่า
ร้อนแรงจังนะเธอ
คลับสะพานฟายซีซั่น2 Classซิฟายทุกวันพุธ 1 ทุ่มตรงทาง AIS Play